อนิลทิตา เฝ้ารอรัก
สวัสดีจ้ะ
มาใหม่
ผมหากฐิน ตามกฐินที่หน่อย
กฐินเขาไม่ว่างคุยกับแกหรอกกลับไปซะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเพิ่งปิดเดี๋ยวเพิ่งปิดตามกฐินที่หน่อยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย ไม่ดีวะ
แกมาทำอะไรที่นี่
เออ เออคือ คือคือว่าผม เออคือ
แก แกไม่ใช่คนงานในคุ้มนี้นี่ แก
เออ
แกจะเข้ามาขโมยของที่นี่ใช่ไหม
เออไม่ใช่ครับไม่ได้ขโมยครับไม่ได้ขโมยเออ
ขโมย ช่วยด้วยขโมยเข้าคุ้มช่วยกันจับขโมยที่ช่วยด้วยช่วยด้วยขโมยเข้าคุ้มช่วยด้วย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเข้าใจผิดแล้วครับเออ เออไอ้จักรเฮ้ยเอาวันหลังแล้วกันวะ
ช่วยด้วย ขโมยไปทางนู้นแล้ว ช่วยด้วย ขโมยเข้าคุ้มช่วยด้วย ขโมย อะไร มันอยู่ไหน ขโมย ขโมยไปด้านนู้นแล้วก็ถิน เอาอย่างนี้ แกไปตามคนมาช่วย ฉันจะตามขโมยไปเอง จ้าจ้า
ขโมยเหรอ แกกล้ามากเลยนะที่เข้ามาในคุ้มฉัน
เฮ้ย กล่องไม่เท่า เอาเฮ้ย ตกอยู่ไหนวะ มันหล่นอยู่ไหนวะ
หายไปไหนแล้วเนี่ย
มันอาจจะออกไปนอกคุ้มแล้วก็ได้นะครับ
เสียดายจริงๆจับมันไม่ได้ อย่าให้รู้นะว่ามันเป็นใครอ่ะฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่ กลับกันเถอะค่ะ
เฮ้ย ต้องเป็นของคุณโสมที่โดนขโมยมาแน่ๆเลยอ่ะ คุณ
โอ้โอ้
ดูเล่นอีกระถินซะแล้ว
อย่าอย่าอย่าครับอย่าครับอย่าครับ
คุณประหลาด
โอ้ย
อุ้ยขอโทษค่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรครับ
แล้ว คุณประหลาดเข้ามาทำอะไรในนี้อะคะ
คือ คือผมจะมาหากฐินนี่แหละครับ แล้วก็จะฝากให้กฐินเนี่ยเอาของไปให้จากหน่อย
ของอะไรคะ
ของที่อยู่ในมือกฐินนี่แหละครับ
เนี่ยเหรอคะ
แต่ว่ากฐินเนี่ย ต้องเอาไปให้จากเองกับมือนะครับ ห้ามฝากใครไปให้เด็ดขาด เข้าใจไหมครับ
ค่ะ เออ
โอเคเอาเป็นว่าผมจะ เล่าให้กฐินฟังทีหลังแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้กฐินรู้ว่า ผมเป็นห่วงกฐินมาก
เป็นห่วงกฐินเรื่องอะไรคะ
แล้วผมจะเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันนะครับ ดูแลตัวเองดีๆด้วยกันนะครับ ไปแล้ว
อนิลทิตา เฝ้ารอรัก